ตั้งแต่แม่อ้อมเลี้ยงหลบฝนมาเพิ่งจะมีครั้งนี้ที่แม่อ้อมอาบน้ำแล้วไม่เหนื่อย คือต้องลงทุนไปซื้อสายมา ไม่งั้นแม่อ้อมอาบน้ำให้ไม่ได้เลยวิ่งแล้วแบบว่าไม่ให้แม่อ้อมล้างตัวไม่ให้แม่อ้อมขัด ไม่ให้ขัดไม่ให้เกาเลยอ่ะแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเกาสะเก็ดแผลออกได้ตั้งเยอะอ่ะ เพราะว่าถึงยังไงเขาก็แพ้ค่ะ แต่ว่าน้อยมากแค่นั้นเอง เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะได้ไปถูบ้านปล่อยให้ยืนตากแดดตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งก่อน อาบน้ำพี่ฝนนะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ วิ่งจนทั่วเนี่ยวิ่งนะเปิดนะวิ่งไปทั่วแล้ว ก็ไม่ให้แม่อ้อมจับตัวไม่ให้แม่อ้อมเกาไม่ให้แม่อ้อมถูเลยอ่ะ เพิ่งจะมีวันเนี้ย แล้วอย่าหวังว่าจะจูงนะคะ เพราะเนี่ยขนาดนี้นะแม่พันแม่อ้อมจนแม่อ้อมเกือบจะล้มนะคือสมมติแม่อ้อมอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม ก็จะพันตัวเราอย่างเงี้ย พันตัวเราอ่ะ แล้วตัวก็หนักน้ำแล้วก็แรงเยอะด้วยนะคะ ไม่ใช่แรงน้อยๆนะพี่ฝนน่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมไปทำความสะอาดห้องให้เขาก่อนค่ะ เป็นไงคะ อาบน้ำแล้วนอนสบายใจไหมคะดู ลมเป่าสบายใจเลยหมูอ้วน กินลูกชิ้นหมูไป5 ลูกค่ะ ลูกชิ้นเชฟอ้อยด้วยนะคะ5 ลูกนะคะ พออาบน้ำเสร็จก็ให้กินลูกชิ้นปลอบใจค่ะเพราะโดน ผูกเอาไว้ล่ามเอาไว้ <laughs> เป็นไงพืช เป็นไง ออกรั้วไม่ได้ รำคาญเสื้อหงุดหงิดเสื้อไม่เอาไม่รู้เสื้อมันจะหลุดหรือเปล่าเลยนะเนี่ย แต่คงไม่ไปไหนหรอกค่ะหลุดก็คงไม่ไปไหนหรอกพืชอะอยู่บ้านอยู่แล้วแหละ ไอ้คอร์ดยังไม่มาเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่ถูบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวแม่มาเอาปื๊ดเข้าไปนะ ปื๊ดนั่งไปก่อนนะลูกนะ <laughs> ทำไมอะ ทำไมอะ ลมเย็นอยู่ลูกลมเย็นอยู่ลมเย็นอยู่ ใส่เสื้อไงคะโซซัสโซเซใส่เสื้อโซซัสโซเซ <laughs> ใส่เสื้อไว้โซซัสโซเซลุกไม่ขึ้น <laughs> ดูท้องค่ะดูท้อง ดูความอ้วนเนี่ย ทุกเย็นต้องกินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ แม่อ้อมจะให้เขากินเฉพาะ2ตัวนี้แค่นั้นข้าวเย็นแล้วก็กินแค่ซองเดียวนะคะเช้าไม่ให้กินเมื่อวาน <coughs> ไม่ได้กินสองเวลาเลยนะไม่ให้แต่วันนี้ใจดีให้นะคะ ขอดยังไม่มานะคะ นักรบมาก่อน ต้องแอบ กินใหญ่เลยค่ะ ถ้ากินเยอะตรงนี้แม่ก็อ้อมก็จะไม่ให้อาหารเปียกผสมอาหารเม็ดละ เพราะว่าเมื่อคืนก็ทิ้ง เพราะเนี่ยถ้วยนี้เยอะมาก กินไปลูกนักรบกินไปลูก กินไปครับ ไม่เป็นไรลูกกินไปนะ เออ ไม่ต้องกลัว ปลาเส้นด้วย โอ้โห หมดถ้วยแน่เลย ถ้วยนี้ของดี กินใหญ่เลยค่ะ กินไปลูก ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกครับ ไปไหนไม่รู้ค่ะ แสดงว่ายังมีแรงอยู่ หาไม่เจอเลย เดี๋ยวแม่อ้อมก็จะเอาข้าววางไว้ให้ก่อนเนี่ยแหละค่ะ